มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชูวิทย์ลั่นเป็นไปตามแผน ให้จับตาดูเกมสลับขั้ววันโหวตนายกรอบที่สาม วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์โพสต์เฟซบุ๊กหลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติ เจ็ดจุดสอง สั่งให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกล หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวระหว่างรอคำวินิจฉัยของศาลในคดีถือหุ้นสื่อ ไอ ที วี โดยระบุว่าเป็นไปตามแผน ศาลรัฐธรรมนูญสั่งพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสวันนี้ไม่ได้โหวตนายกรอบที่สอง จับตารอบสาม เกมสลับขั้ว ได้นายกคนใหม่ โดยวันนี้พบว่านายชูวิทย์ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเกี่ยวกับดีลรักหรือว่าดีลระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลที่จะจับมือกันเป็นพรรครัฐบาลโดยเพื่อไทยจะสนับสนุนให้ก้าวไกลเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลนั้นกลายเป็นดีลลวงไปเสียแล้ว โดยนายชูวิทย์ระบุว่าปิดสวิตช์ประชาชนประชาชนสนใจเรียนรู้การเมืองไทย การโหวตนายกถามผมทุกวี่ทุกวันพิธาจะได้เป็นนายกไหมให้ลองอ่านดังต่อไปนี้เพราะขณะนี้การเมืองพลิกเปลี่ยนแปลงทุกวันแต่เท่าที่นิ่งแล้วก็คือการเลือกตั้งไม่ใช่การตัดสินใจว่าใครจะเป็นรัฐบาลแม้ได้คะแนนเสียงจากประชาชนมากสุดยังเป็นฝ่ายค้านได้ดังนั้นการเลือกตั้งจึงเป็นเพียงพิธีกรรมของคนไทยที่จะออกไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียง การจับมือจัดตั้งพรรคร่วมรัฐบาลของแปดพรรคเป็นละครที่ถูกบังคับแสดงให้ประชาชนดูดังนั้นดูได้แต่อย่าไปหลงเชื่อก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านในที่สุดไม่มีรักแท้ทางการเมืองแต่มือใครยาวสาวได้สาวเอาต่างหาก เพื่อไทยจะขึ้นมาเป็นแกนนำพลิกข้ามขั้วแม้เสนอให้เพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแต่หากยังมีก้าวไกลอยู่ก็ไม่ผ่านสวชีวิตจริงต้องดูกันยาวๆไม่ใช่หนังตลกมีการจัดเตรียมสลับพลิกขั้วรัฐบาลโดยเพื่อไทยเป็นแกนนำและประสบความสำเร็จโดยผ่านเสียงสวภูมิใจไทยจะได้ร่วมรัฐบาลและได้กระทรวงคมนาคมกับสาธารณสุขเหมือนเดิมส่วนพลังประชารัฐจะได้มหาดไทยเป็นเรื่องจริงอีกเรื่องหนึ่งที่บอกไปก็คงไม่เชื่อ ก้าวไกลได้ประสบการณ์ว่าการมีสสใหม่และเร็วเกินคาดทำให้การตัดสินใจผิดพลาดตั้งแต่เรื่องม สองเจ็ดสอง หรือการไปเจรจากับประชาธิปัตย์แล้วก็ชาติไทยพัฒนาให้ร่วมรัฐบาลแล้วนายกจะเลือกได้ในรอบสามผ่านสวฉลุยดูรอบสองก็ทราบแล้ว การจัดตั้งรัฐบาลจะเสร็จภายในเดือนสิงหาคมแต่หน้าตาไม่ใช่แบบที่ประชาชนส่วนมากต้องการและเห็นตั้งแต่แรกในวันที่จับมือแปดพรรคเซ็น เอ็ม โอ ยู ยุบพรรคมีแน่เป็นแผนต่อเนื่องเตรียมตั้งพรรคใหม่ไว้รอชื่อพรรคอนาคตไกล การเมืองหลายเรื่องคนไม่เชื่อ แต่เวลาพิสูจน์ว่ามันเป็นเรื่องจริง อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นหรือว่าได้ยิน เพราะไม่มีใครพูดเรื่องจริงเบื้องหลัง ตอนนั้นบอกว่าไม่มีดีลลับ แต่ก็มีดีลรัก แต่ตอนนี้กลับเป็นดีลลวงไปแล้ว ผมพูดไปไม่มีวัตถุประสงค์เชียร์หรือว่าทำลายใคร แต่ต้องการให้ประชาชนรู้เท่าทันการเมือง แม้ว่าเบื้องหลังบางอย่างผมจะไม่สามารถพูดได้หมด แต่หากเดาจากสิ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ ประชาชนยังคงติดตามก็คงจะทราบ อย่าไปคิดมากประเทศไทยยังอยู่ที่เดิมบนแผนที่โลกไม่ได้ไปไหน ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ